สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยอยู่ดีมีเฮงนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อของ ห้องน้ำนะครับ กับ 5 จุดเสี่ยงนะครับ ที่เรียกได้ว่าสร้างหนี้สินนะให้กับเราได้นะฮะเราสามารถไปสำรวจเรื่องของห้องน้ำนะว่าห้องน้ำของเราเนี่ย เป็นตัวเขาเรียกว่าสร้างหนี้สินของเราอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนี้เราจะดูกันในเรื่องของ 5 จุดเสี่ยงหนี้สินเยอะเช็คฮวงจุ้ยห้องน้ำด่วนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องน้ำของเราเป็นจุดที่เรียกได้ว่ามีความเสี่ยงจุดไหนบ้าง 1 ใน 5 นี้หรือว่าทั้ง 5 ข้อนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมี checklist ง่ายๆ แล้วก็จะมาคุยทำความเข้าใจกันเกี่ยวกับเรื่องของห้องน้ำต่างๆของเรานะครับ ว่าพื้นที่ส่วนไหนหรือว่าจุดไหนที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเสี่ยงจะทำให้ห้องน้ำจากเดิมเป็นห้องน้ำที่ดี กลายเป็นห้องน้ำที่สร้างหนี้สินให้กับเรานะครับ แล้วก็จะมีเคล็ดลับในการแก้ไข ความร้ายของห้องน้ำในจุดต่างๆด้วยนะครับ เบื้องต้นก่อนว่าทำไมเราจึงให้ความสำคัญกับห้องน้ำก่อนที่จะลงลึกไปว่าห้องน้ำเนี่ยมันส่งผลร้ายกับเราถึงขั้นทำให้เราเนี่ยติดหนี้ติดสินกันเลยนะหรือแม้แต่ไม่มีเงินเก็บเลย แล้วก็เป็นตัวปัญหาใหญ่ในเรื่องของการจัดวางฮวงจุ้ยที่ผิด แล้วก็เจอบ่อยมากที่สุดเลย